สวัสดีครับ มาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ใน วันที่ เจ็ด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> วันที่ เจ็ด อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันที่ เจ็ด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่หนึ่ง เราจะปล่อยเป็น อี พี แล้วก็มี วันกำกับนะครับ แอดมินใช้ชื่อใช้ user ชื่อว่า คัมภีร์พลิกชะตาโลกในการเล่นนะครับ ตอนนี้คะแนน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เจอกับคู่แข่งคะแนน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ครับ ก็ ประมาณประมาณกันนั่นแหละครับ มาเล่นกองโจรหกแต้มดีกว่า นะครับ <coughs> คู่แข่งกำลังคิดอยู่ว่าจะเดิน สิบแปด สิบห้า ดีหรือว่า สามเอ็ด ยี่สิบหก ดี แต้มนี้อย่าไปเล่นเพื่อหวังผลนะครับ เล่นเอาสนุกสนุกพอได้เพราะว่าเป็นแต้มเสี่ยงเนาะ กองโจรหกแต้มทรงนี้นะครับ ขึ้นมา สามเอ็ด ยี่สิบหก นะครับ สามเอ็ด ยี่สิบหก ทรงนี้เราขึ้นไม่ว่าจะขึ้นสามมาเจ็ดเลย ขึ้นสามมาเจ็ดเลยดีกว่า เป็นหกแต้มนะครับ มี ผู้ติดตามท่านหนึ่งถามว่าเป็นหกตรงไหนที่เรียกว่าหกแต้มนี่แหละครับ ตัวนี้หกแต้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีติ่งอยู่ตรงนี้หกติ่งอยู่นี้ตัวหนึ่งเขาเรียกหกแต้มนะครับ <laughs> เป็นติ่งอยู่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกหกแต้มเนาะนะครับ <coughs> ทำไมถึงเรียกกองโจรหกแต้มว่างั้น ดูตรงไหนว่างั้น มีคนถามอยู่ ท่านหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ รอคู่แข่งแป๊บหนึ่งนะครับ เดินมาแล้วนะครับ ทรงนี้ ขึ้นไป มาเป็นทรงสามเหลี่ยม ฉีกออกไป ฉีกออกไปครับ เยอะจะมากินฟรีเราแล้วทีนี้ ถ้าเข้ากินผมก็กินคนละตัวนะครับ มีเป้าหมายอยู่ ผมก็เตรียมไปหมายเลขสิบเจ็ดนั่นไง เราต่อให้ก่อนจะกินทางไหนดี กินมาสิบห้าก็ได้นะ ถ้ากินมาสิบห้าเราก็เดินสิบสามสิบเจ็ด แต่ถ้ากินเอายี่สิบสามกินเราก็ได้กินสองใช่ไหมล่ะ เรามีแต่ได้กับได้ครับงานนี้ ตอนมานี้ปุ๊บเราก็เดินสิบสามสิบเจ็ดแต่แต่ว่าเราก็โดนกินคืนอยู่หรอก นะครับเราก็โดนกินคืนอยู่ เราก็เข้าฮอตไป จะหนีหรือว่าจะเข้า ตามจับมาเรื่อยๆ ดูสิเขาจะคิดยังไงนะครับ อ่าเดินเก้ามาห้า แล้วเข้ากินผมเพราะว่าผมไม่มีจังหวะฆ่าฮอต นะครับผมไม่มีจังหวะฆ่าฮอต ผมเลือกที่จะมาตรงนี้ไว้ก่อน ขึ้นมานี่ เตรียมฆ่าฮอตเตรียมฆ่าฮอต อีกครั้งหนึ่งสวิงกลับมาทางนี้ ถ้าเข้าไปอย่างนั้นเราก็ตามไป ตามไปฆ่าฮอตซึ่งเราได้เปรียบแล้วณเวลานี้ เราสูงกว่า ชุดเบี้ยที่สองที่กำลังจะไปเข้าฮอต อยู่สูงกว่าชุดเบี้ยที่สองของเขา ถ้าเราได้เข้าแล้วก็เป็นเรื่องคู่แข่งยอมแพ้เลยนะครับ สุดยอดเพราะงั้นขอบคุณมากๆนะครับแกส่งสติ๊กเกอร์มาเดี๋ยวผมส่งสุดยอดให้แกด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ ครับเราก็ขึ้นไปเป็นทรงมาตรฐาน เอาไว้รับกองโจรนะครับทรงนี้เหมาะที่จะรับกองโจร เราจะพุ่งหัวก็ได้หรือเราจะอุดเป็นมาตรฐานเต็มรูปก็ได้ จะตัดก็ได้หรือจะขึ้นเต็มรูปก็ได้นะครับเราตัดเล่นดีกว่า ถ้าอยากเล่นง่ายก็ให้ตัดเล่นนะครับ ขึ้นเป็นเต็มรูปก็ไม่เสียหายไม่มีอะไรเสียหายนะครับ อ่าเขาขึ้นทรงนี้มาก็ไป อ๋อเขาขึ้นเป็นมุมคู่นะครับ เขาขึ้นเป็นมุมคู่มุมคู่ อืม เอาแล้วเรา <laughs> เล่นยากแล้วครับ มุมคู่มุมคู่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไม่ไม่ค่อยได้เจอมุมคู่ซะด้วยสิ ไปครับ เอาแล้วต่อเข้ามา ดูลักษณะแล้วคนนี้น่าจะเก่งมุมคู่เลย ขึ้นไปครับ มุมคู่นี้ทำให้มาตรฐานปวดหัวมากๆนะครับ เล่นด้วยยากนะครับ <coughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะ มุมคู่นี้ไม่ง่ายนะครับ ไปแต่ว่าน่าจะเสมอได้หรอก ก็ขึ้นตัวนี้มาแล้วก็ขึ้น สามสิบยี่สิบห้านะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเส้นเอาไม่ไม่เส้นไว้ ไปทางนี้นะครับ เขาเลือกอีกอีกล็อกหนึ่งแต่มันมีสองล็อกนะครับตัวนี้มันจะมีสองล็อก แต่เขาเลือกที่จะเดินล็อกนี้ <coughs> เข้ากินไป เราก็เข้ากินสองไป ให้เขาเข้ากินสอง ให้เขาได้กินสองเราก็มานี่ มานี่ครับ เอาแล้วครับมาตัวนี้ ขึ้นไป มีลุ้นนะครับมีลุ้นแพ้เลยนะเราเนี่ยไม่ใช่ลุ้นชนะนะครับมีลุ้นแพ้เลยแหละ <coughs> ไปครับ เขาต้องยอมให้กินเพราะว่าเขาหลบไม่ทันอยู่แล้วครับดอกนี้ ต่อมาเข้าเสมอนะครับโอ้คนนี้ฝีมือครับฝีมือ ส่งให้แกครับแกก็ส่งมาสุดยอดบอกว่างั้น ต่างฝ่ายต่างส่งให้กันนะครับ นี่แหละคือ การส่งสติกเกอร์ที่แท้จริงต้องเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ไม่ใช่เยาะเย้ยถากถางกันนะครับ กระดานที่สามที่สี่นะครับเจอกับคนเดิมครับ คนเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับคนเมื่อสักครู่นี้ วนกับวนมาเจอแกอีกนะครับหมุนก็มันมีไม่กี่คนที่หมุนเล่นเนาะมันก็เลยมาเจอกันอีกนะครับ <laughs> คราวนี้มาดูว่าแกจะเดิน มุมคู่อีกไหมนะครับ แกน่าจะเล่นมุมคู่แล้ว เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหมากนะแกมุมคู่จริงๆนะครับ มุมคู่จริงๆอืม ขึ้นอย่างนี้ดูสิขึ้นแปลกๆดู ยกแปลกๆ แกกำลังพิจารณาอยู่เฮ้ยยกอะไรเนาะเนี่ย นะครับแกจะเป็นสามเรียงธรรมดา ด้วยการเดินห้ามาเก้าหรือว่าจะเป็นสามเรียงมุมคู่อ่าแกเลือกที่จะเป็นแต้มธรรมดานะครับแกคงแกก็คงไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แกคงไม่กล้าเสี่ยง อืม ขึ้นไปครับ จะมาต่อสองเรา มาครับ เสี่ยงช่างมันเอามันไว้ก่อนครับ โอ้แต่ว่าคู่แข่งเวลาจะหมดนะครับ ห้าสี่สาม อย่าหมดนะพี่ผมว่าพวกพี่เล่นดีนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับพี่เล่นดีนะครับ เดินมาเรื่อยๆ อืมไปครับ ฝีมือแกไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ยกเสียงเนี่ยไปได้ง่ายๆ มาแล้วครับแกเริ่มกระเตื้องมาแล้ว เข้ากินสองเราแน่ๆ สิบสิบสี่ มาครับ <laughs> โอเค อุดไว้ก่อนครับ เดินมาเข้าฮอต เข้ากินไป เดินไป เข้ามาทางนี้กินไป ไล่กิน ให้กินหนึ่งตัว ดูดูท่าแล้วเราน่าจะแพ้นะครับเนี่ย เราน่าจะแพ้ เข้าฮอตไปครับ อ้าวต่อมา ขึ้นไปน่าจะไม่รอดครับเกมนี้แกเล่นดีนะครับแกเล่นไม่ขี้เหร่เลยแหละ ดีมากๆเลย แสดงว่าคนนี้ ยกเสียงไม่ได้เลยนะครับ ยกเสียงนี่มีเป๋เลย เอาละมาตีคู่กันซะแล้ว จับฮอตมาตีคู่ อืม <laughs> แพ้แล้วครับน่าจะแพ้นะเนี่ยจะไม่รอดแล้วนะครับ น่าจะไม่รอดยกเสียงไม่ได้เลยนะครับ โอ้ฝีมือมากคนนี้ คะแนนแกแพ้ผมเมื่อ สองเกมที่แล้วแกไปหล่นไปที่พันหกยี่สิบสี่แต่ผมพันหกเก้าสิบสามนะครับ แต่ตอนนี้แกน่าจะชนะตีตื้นมาแล้ว แต่ถ้าผมไม่อยากเสียคะแนนมากผมจะต้องตีเสมอให้ได้นะครับ ผมต้องตีเสมอให้ได้ ตีเสมอในกระดานต่อไปนะสมมติว่าถ้าแพ้กระดานนี้นะครับ ต้องเอาชนะเขาให้ได้ รอดูว่าแกจะฆ่ายังไงพิชิตชัยยังไง ไปครับ เอาให้ถึงที่สุดครับ โอ้อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมด อย่าเวลาหมดนะพี่ แหมแกแกเล่นต้อนเบี้ยไปกินฟรีๆนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดเอาละยอมแพ้แกนะครับ ยอมแพ้ไปนะครับ สุดยอดสุดยอดส่งสติ๊กเกอร์ให้แกก่อน อ่ะหลักกระดานนี้ถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากเสียเสียคะแนนผมต้อง ผมต้องชนะแกให้ได้นะครับ เพื่อให้มันเสมอกันนะครับเพื่อให้มันเสมอกัน สุดยอดสุดยอดฝีมือ ขึ้นมาครับ พุ่งหัวไปเลยเสี่ยงไปเลย พุ่งหัวเดินหลังนะครับ <laughs> คนส่วนมากเขาจะพุ่งหัวเดินก่อนแต่ผมพุ่งหัวเดินหลังเลยนะครับ พุ่งหัวไปเลยบอกงี้ ไปครับไปทรงนี้ดีกว่า พุ่งหัวเดินหลัง มันก็ทำได้หมดแหละครับเราจะ เดินก่อนเดินหลังเราก็ทำคล้ายๆกันรูปทรงคล้ายๆกันก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะ create แล้วแต่เราจะดีไซน์ออกมา การเดินหมากฮอสนะครับ อีปุ้มหลังยังก็ยังได้เลยครับ <laughs> ถ้าเขาเดินย่อเราก็เดินอีปุ้มหลังยังได้เลย มาตรฐานเดินหลังก็ยังได้นะครับ มันแล้วแต่เคสแล้วแต่เราจะไปเจอ คู่แข่งเดิน ไม่ขึ้นสูงเดินต่ำหรือเปล่า เราก็สามารถดีไซน์การเดินออกมาได้ โอ้โหสี่เกมนี้ยาวเหยียดเลยนะครับ เกมนี้คือเกมที่สี่ แข่งแทรกเข้ามา ผมจะต้องชนะให้ได้นะครับผมก็เลยเลือกเดินหมากเสี่ยง แต่เมื่อกี้เสี่ยงไปแล้วก็แพ้แก <laughs> เสี่ยงดีไหมเนี่ยตกลงผมทำถูกไหม ถ้าเดินให้เสมอก็ได้นะครับเดินให้เสมออีกครั้งก็ได้ แต่อยากลองหมากเสี่ยงๆเฉยๆมาครับ ขึ้นไป แต่แกเดินดีนะครับ นี่สุดยอด ดูแล้วน่าจะฝีมือเลยนะครับ น่าจะแพ้ทั้งสองกระดานเลยเรา ดูลักษณะแล้ว ต่อไปเลยดีกว่า คนนี้สุดยอดนะครับ คนนี้ยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วให้ ยกนิ้วให้ นั่นไง ไม่ธรรมดานะครับ คนนี้ ไปครับ ถ้าผมเสมอ ถ้าผมได้แค่เสมอเกมนี้ผมก็จะ ถือว่า ผลชนะทั้งสี่เกมเท่ากันนะครับ ถ้าผมทำได้แค่เสมอนะ เพราะว่าสองเกมแรก แกแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง ทีนี้มาสองเกมหลังแก ชนะผมได้แล้วนะครับ สกอร์ก็จะเท่ากัน ถ้าผมเสมอได้ก็จะเป็นแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเสมอนะครับ น่าจะเสมอ เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างไปเข้าฮอต คล้ายๆกันนะครับ ออกเกมคล้ายๆกัน นี่นะครับ โอเค สุดยอดนะครับ อ๋อไม่ใช่สิ กำลังจะส่งสติ๊กเกอร์หาแก บอกว่าแกสุดยอดนะครับ โอเคครับ กินมาก็เสมอไป